จากสาวออฟฟิศมาเป็นแม่ค้าส้มตำต้องตกอับขนาดไหนกันเนี่ย <laughs> Poor girl
มีความสุขมากเหรอ กับการทำตัวไร้ประโยชน์แบบนี้
ปากดีแบบนี้ต้องโดน
โอ๊ยเอาอีกค่ะผู้จัดการเอาอีก
โอ๊ยพี่ออย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ พอดีเพิ่งตำของคิวที่แล้วเสร็จ
จ้า
เรียบร้อย ส้มตำแซ่บๆได้แล้วจ้า 40 บาทจ้ะ ขอบคุณนะคะ
ลูกหมู
อ้าว สวัสดีจ้าเลขาวัน
สวัสดีจ้า เป็นไง วันนี้เปิดร้านวันแรกขายดีไหม
ขายดีค่ะคุณวันมะละกอหมดไปตั้ง3 ลูกแล้ว ไก่ย่างก็หมดค่ะ พวกพนักงานมาซื้อไปตั้งแต่เช้า
โห แบบนี้แสดงว่าส้มตำร้านเธอต้องอร่อยแน่ๆ
แบบนี้ก็ต้องลองชิมดูค่ะเลขาวัน สักครกไหมคะ
ก็ดีนะ งั้นฉันเอาครกหนึ่ง
ได้เลยค่ะคุณวัน หนูจะทำให้สุดฝีมือเลย
จ้า ขอปลาร้านัวๆเลยนะ
ได้จ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะ
คุณออยคะ คุณออย นี่เนื้อทอง ฉันบอกให้เธอเรียกฉันมาผู้จัดการไง เธอลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันเพิ่งได้ตำแหน่งผู้จัดการ เรียกใหม่
ขอโทษค่ะผู้จัดการ
แล้วนี่เธอวิ่งหน้าตาตื่นมามีอะไร
เนื้อทองแค่จะมาบอกว่าวันนี้ผู้จัดการต้องไปรับตำแหน่งที่บริษัท LKT ผู้จัดการลืมแล้วเหรอคะ
ฉันไม่ลืมหรอก แต่ผู้จัดการใหม่อย่างฉัน แค่ไม่อยากไปรอใคร เธอรีบโทรไปบอกคุณวันเลยนะ ว่าฉันจะเข้าไป เตรียมตัวต้อนรับฉันให้ดีด้วย เอาให้สมกับตำแหน่งของฉัน
ได้ค่ะได้เดี๋ยวเนื้อทองรีบโทรตอนนี้เลย
สวัสดีค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ อ๋อ คุณเนื้อทองกับคุณออยที่เป็นผู้จัดการใหม่ใช่ไหมคะ ได้ค่ะได้ เดี๋ยววันไปรอรับค่ะ ค่ะค่ะ ไว้เจอกันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะคุณวัน
อ๋อโอเคจ้ะ เท่าไหร่จ๊ะ
40จ้ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
เออลูกหมู ถ้าตรงนี้มันร้อนก็เข้าไปขายหน้าบริษัทได้เลยนะ จะได้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วย
ได้เหรอคะ
ได้สิ บริษัทเราเป็นกันเอง ไปแล้วนะ
ค่ะ
ลืม อีกเรื่องหนึ่งตอนเย็นเอาตำปูปลาร้า2 ครกไปส่งที่ออฟฟิศให้ฉันด้วย แค่นี้แหละ ไปแล้วนะ
ค่ะ เลขาวันนี้ใจดีจริงๆ จ้าพ่อ หนูได้ทำเลเปิดร้านแล้ว ที่ไหนนะหรอ ก็หน้าบริษัทชื่อดังไงจ๊ะ ลูกค้าเพียบ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกจ้า ค่าที่เขาไม่เก็บหนูสักบาทเลย หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ สงสัยก็คงเมตตาคนหาเช้ากินค่ำแบบหนูมั้ง อุ๊ย แย่แล้ว พ่อ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ หนูลืมทำออเดอร์ให้ลูกค้า จ้าจ้า
ผู้จัดการคะ เรามากันซะเย็นขนาดนี้ จะมีคนอยู่ต้อนรับเราเหรอคะ
ทำไมจะไม่มี แกอย่าถามโง่ๆได้ไหม ฉันให้แกโทรมานัดคุณวันแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมีคนอยู่ต้อนรับ ไป
ค่ะ
ปูปลาร้า2 ครก
ยายลูกหมู
รับอะไรดีจ๊ะ พี่ออย
ใช่ ฉันเอง
ใครเหรอคะผู้จัดการ
ก็ยายลูกหมู มันเป็นรุ่นน้องที่ทำงานเก่าฉัน มันชอบทำงานเอาหน้า เลียแข้งเลียขา ประจบเจ้านาย จนฉันถูกไล่ออก แต่ยังดีนะ ที่ฉันเป็นคนมีวาสนา เกิดมารวย โชคชะตาชีวิตเลยทำอะไรฉันไม่ได้ ฉันเลยกลับมาตั้งตัว จนมีทุกวันนี้
มันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอคะพี่ออย
ดีสิ ดีกว่าชีวิตเธอตอนนี้ด้วยแหละลูกหมู
ชีวิตหนูตอนนี้มันทำไมคะพี่ออย หนูก็ทำมาหากินปกติ
แต่ฉันว่าไม่ปกติ จากสาวออฟฟิศมาเป็นแม่ค้าส้มตำต้องตกอับขนาดไหนกันเนี่ย <laughs> Poor girl
ก็อย่างว่าแหละนะคะผู้จัดการ คนเราเกิดมาต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน มันก็ต้องดิ้นรน โถเอ้ย น่าสงสาร
ถึงฉันจะเกิดมามีต้นทุนชีวิตไม่เหมือนพวกคุณ แต่ฉันก็เป็นคนเหมือนพวกคุณ
อุ๊ย ไม่เหมือนหรอกอย่าฉันมันคนรวย แกมันคนจน
ไม่เชื่อก็ดูสิ กว่าจะได้เงินแต่ละบาท แกต้องตำส้มตำปิ้งไก่ทั้งวัน จนหน้าดำ เป็นตอตะกอ
ถึงฉันจะจน แต่ฉันก็ขยัน พยายามทำมาหากิน ไม่เหมือนพวกคุณ วันๆเที่ยวแต่ดูถูกคนอื่น แกว่งปาก พูดจาสกปรกไปทั่ว นี่ถามจริงๆนะ มีความสุขมากเหรอ กับการทำตัวไร้ประโยชน์แบบนี้
ยายลูกหมู นี่แกกล่าวว่าฉันเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะพี่ออยเป็นแบบนั้นจริงๆ
ผู้จัดการคะแบบนี้ต้องจัดการมันนะคะ
ฉันไม่ปล่อยมันไว้หรอก
โอ๊ย อะไรอ่ะ หยุดนะคะพี่ออย
ไม่หยุด ฉันไม่หยุด
พี่ออย
ปากดีแบบนี้ต้องโดน
โอ๊ยเอาอีกค่ะผู้จัดการเอาอีก
เป็นยังไง เล่นกับใครก็เล่น อย่ามาเล่นกับฉัน พวกโลบอล
คอยดูนะถ้าผู้จัดการก้าวขาเข้าบริษัทเมื่อไหร่แม่ค้าอย่างแกโดนเด้งไปขายที่อื่นแน่
ไปเนื้อทอง โชคดีนะจ๊ะ หวังว่าชาตินี้ทั้งชาติจะไม่ได้เจอกันอีก
บายบายนะ
ยินดีต้อนรับสู่บริษัทของเรานะคะคุณออย
ค่ะท่านประธาน ออยต้องขอโทษด้วยนะคะที่ออยมาช้า พอดีลูกน้องออยมันลีลาค่ะ กว่าจะทำอะไรเสร็จก็ชักช้าไปหมด ต้องขอโทษด้วยอีกครั้งนะคะท่านประธาน
ไม่เป็นไรค่ะมาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
เอาคุณวันที่ฉันสั่งให้ไปทำทำหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะท่านประธาน อีกเดี๋ยวก็น่าจะได้
ขอบใจจ้า ว่าแต่คุณออยมีอะไรจะถามเกี่ยวกับบริษัทหรือเปล่าฉันจะได้อธิบายรายละเอียดทีเดียว
ไม่มีหรอกค่ะ
มีค่ะผู้จัดการมีก็เรื่องแม่ค้าส้มตำคู่อริของผู้จัดการไงคะ
อ๋อ มีค่ะท่านประธาน ออยมีเรื่องจะแจ้งเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ในฐานะที่ออยมาเป็นผู้จัดการที่นี่ มีหน้าที่ดูแลบริษัท ออยอยากจะไล่แม่ค้าส้มตำที่มันตั้งขายอยู่หน้าบริษัทออกไปนะคะ
ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้คะ คุณวันเป็นแค่เลขา ไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจ ใช่ไหมคะท่านประธาน
เออ
ส้มตำที่สั่งได้แล้วค่ะเลขาวัน
ขอบใจจ้ะ
ยายลูกหมู แกกล้าขึ้นมาบนนี้ได้ยังไง
ก็คุณวันสั่งส้มตำหนูนี่คะทำไมหนูจะขึ้นมาไม่ได้
อ๋อ นี่มีคนให้ท้ายนี่เอง นี่คุณวัน หัดมีมารยาทหน่อยนะคะ เอาของเหม็นๆเข้ามาในบริษัทได้ยังไง คุณรู้อะไรไหม คนที่กินของพวกนี้มันไม่ใช่ผู้ดี แต่มันเป็นพวก
หยุดนะคะคุณออย คุณไม่มีสิทธิ์พูดจาดูถูกอาหารแบบนี้
เอ้าทำไมล่ะคะท่านประธานก็มันสกปรกจริงๆ นี่
ฉันบอกให้หยุดไง คุณรู้ไหมส้มตำที่คุณวันถือฉันเป็นคนสั่ง
แต่ว่า
และเรื่องที่คุณขอให้ไล่ลูกหมูไปขายที่อื่นฉันคงทำให้ไม่ได้
ทำไมล่ะคะท่านประธาน
เพราะฉันเป็นคนอนุญาตให้เขาเข้ามาขาย
นะคะคุณวันให้หนูเช่าที่แถวนี้เถอะนะคะ หนูสัญญาว่าจะส่งค่าเช่าให้ตรงทุกงวดแล้วจะไม่ทำให้คุณวันเดือดร้อนเลยค่ะ
ไม่ได้หรอก เธอกลับไปเถอะนะ ที่นี่จะให้เช่าแต่พวกร้านอาหารเท่านั้น ขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าคุณวันเปลี่ยนใจ ติดต่อหนูได้นะคะ
ไว้ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันจะแจ้งไปแล้วกัน
ค่ะ หนูรอคุณวันติดต่อมานะคะ ขอบคุณค่ะ หนูไปแล้วนะคะ
ลูกหมู
อ้าวท่านประธาน ลงมาที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้เขามาติดต่อเรื่องอะไรเหรอ
พอดีเขามาติดต่อขอเช่าที่ขายส้มตำนะคะท่านประธาน เขาตกงาน
นี่หนูลำบากขนาดนี้เลยเหรอ วันฉันอนุญาตให้เขาเช่าที่ให้เช่าฟรีไม่คิดค่าเช่าแม้แต่บาทเดียว
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะลูกหมูเขาเป็นลูกของฉัน
ฮะ ลูกของท่านประธาน ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูรีบโทรไปแจ้งเลยค่ะ
แต่เธออย่าเพิ่งบอกเขานะว่าฉันเป็นแม่ฉันขอเวลาหน่อย ไว้ทุกอย่างลงตัวฉันจะบอกเขาด้วยตัวฉันเอง
ค่ะ ท่านประธาน
ใหญ่ลูกหมูเป็นลูกท่านประธานเลยเหรอคะ ผู้จัดการเราจะโดนอะไรไหมคะเนี่ย
แม่ แม่จุ๋มเหรอจ๊ะ
ใช่แม่เอง แม่ขอโทษนะที่ไม่ได้บอก เพราะแม่กลัวว่าหนูจะรับไม่ได้ที่ต้องมาเจอแม่กระทันหันแบบนี้ และอีกอย่าง แม่ก็กลัวว่าหนูจะโกรธแม่ ที่ต้องจากกันตั้งแต่เด็กๆ
โถแม่ หนูไม่โกรธแม่หรอกค่ะ หนูเข้าใจ หนูรู้ว่าแม่มีเหตุผลของแม่ แม่อย่าคิดมากเลยนะจ๊ะ
โถลูก ขอบคุณนะ ที่ไม่โกรธแม่
ผู้จัดการคะแม่ลูกเขาดีกันแล้วค่ะ
แล้ววันนี้เป็นยังไงหนูขายดีหรือเปล่า
ขายดีจ้ะแม่ แต่จะขายดีกว่านี้ ถ้าไม่มีสองคนนั้น มาพังร้านหนู
พังร้าน นี่พวกเธอทำอะไรลูกสาวฉัน
ท่านประธานพวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะพวกเราแค่ปามะละกอใส่แล้วก็ดูถูกนิดๆหน่อยๆเองค่ะนี่เนื้อทอง
นิสัยเสีย ไปเลยนะออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ฉันไล่พวกเธอออก
ไล่ออกเลยเหรอคะออยเพิ่งมาทำงานได้วันเดียวเองนะ
นั่นสิคะอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะพวกเราขอโทษพวกเราขอโทษท่านประธาน
ไม่ ไล่ก็คือไล่ออกไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภ รปภมาลากคนนอกออกไปเดี๋ยวนี้
อย่าไล่ค่ะพวกเราไปเองได้เราได้ค่ะผู้จัดการโถชีวิตฉันจะสูงอยู่แล้วเชียวเสียดายแทนผู้จัดการจังเลยค่ะ
ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
ค่ะ แม่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน